ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ แปด ฟันที่ แปด นะคะ ชุดตัวจ่อวันนี้ค่ะ แปดสาม แปดห้า แปดเก้า เม็ดเดียววันนี้ แปดสี่ นะคะ แล้วก็ชุดสามตัว หนึ่งแปดสี่ ตัดเล่นติดเอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครพอมีทุนก็ตัดเล่นติดเอาไว้ด้วยค่ะ งวดที่แล้วอาจารย์ก็เข้าตัวเจาะ แปดศูนย์ นะคะ แต่ว่าวันนี้อาจารย์ก็ไม่ได้ไลฟ์สดค่ะแอดมินก็เลยนำแนวทางมาฝากนะคะ วันนี้อาจารย์ก็ชอบ แปด ฟัน แปด นะคะ สำหรับลาวพัฒนาคืนนี้ค่ะ ก็จะเป็นใบแนวทางฉบับนี้นะคะ ที่อาจารย์ได้ส่งเข้ามาค่ะ วันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ แปด ฟันที่ แปด แล้วก็เป็นชุดตัวเจาะ แปดสาม แปดห้า แปดเก้า เม็ดเดียววันนี้ แปดสี่ ชุดสามตัว หนึ่งแปดสี่ นะคะ ส่วนฉบับนี้จะเป็นเลขคำนวณนะคะ เลขคำนวณ สี่ ตัวหมุนวันนี้ เก้าห้าศูนย์สี่ ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ทั้งหมดก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาคืนนี้นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ